แซ่บอีกครั้งแนท เกศรินอวดความเซ็กซี่เบาๆท่ามกลางแสงพระจันทร์เจ้าตัวบอกไหว้พระจันทร์ปีแรกจัดชุดเต็มในท่านหน่อยนะหากใครเป็นแฟนคลับแนท เกศรินนอกจากจะได้เห็นภาพเซ็กซี่บาดใจแล้วยังได้เห็นภาพไลฟ์สไตล์ของเธอในทุกๆมุมอีกด้วยทั้งเล่นกีฬาเดินสายทำบุญเรียกว่าทุกภาพของเธอนั้นแฟนคลับหนุ่มๆตามกดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆล่าสุดแนท เกศรินโพสต์แซ่บภาพสวมชุดลูกไม้สีขาวโดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นปีแรกและครั้งแรกในชีวิตที่ไหว้พระจันทร์ก็จะจัดชุดเต็มในท่านหน่อยนะว่าแต่พี่อยากมาไหว้พระจันทร์ที่บ้านน้องไหมงานนี้ก็ตามคาดมีแฟนคลับหนุ่มๆเข้ามาคอมเมนต์หลายคนบอกแค่ปีแรกก็จัดเต็มชุดเซ็กซี่มากๆสำหรับแนท เกศรินเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคมเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบเซ็กซี่และแสดงภาพยนตร์ไทยแนวอีโรติกหลายเรื่อง โดยหลังจากกลับมารับงานในวงการเต็มตัว ก็มีผลงานเซ็กซี่ออกมาให้ติดตามกันตลอด แม้พักหลังเธอจะทิ้งช่วงงานแสดงไป และหันมาเอาดีด้านการเป็นนางแบบ รับงานโชว์ตัวล้างรถเป็นส่วนใหญ่แซ่บอีกครั้งแนท เกศรินอวดความเซ็กซี่เบาๆท่ามกลางแสงพระจันทร์เจ้าตัวบอกไหว้พระจันทร์ปีแรกจัดชุดเต็มในท่านหน่อยนะหากใครเป็นแฟนคลับแนท เกศรินนอกจากจะได้เห็นภาพเซ็กซี่บาดใจแล้วยังได้เห็นภาพไลฟ์สไตล์ของเธอในทุกๆมุมอีกด้วยทั้งเล่นกีฬาเดินสายทำบุญเรียกว่าทุกภาพของเธอนั้นแฟนคลับหนุ่มๆตามกดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆล่าสุดแนท เกศรินโพสต์แซ่บภาพสวมชุดลูกไม้สีขาวโดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นปีแรกและครั้งแรกในชีวิตที่ไหว้พระจันทร์ก็จะจัดชุดเต็มในท่านหน่อยนะว่าแต่พี่อยากมาไหว้พระจันทร์ที่บ้านน้องไหมงานนี้ก็ตามคาดมีแฟนคลับหนุ่มๆเข้ามาคอมเมนต์หลายคนบอกแค่ปีแรกก็จัดเต็มชุดเซ็กซี่มากๆสำหรับแนท เกศรินเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคมเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบเซ็กซี่และแสดงภาพยนตร์ไทยแนวอีโรติกหลายเรื่อง โดยหลังจากกลับมารับงานในวงการเต็มตัว ก็มีผลงานเซ็กซี่ออกมาให้ติดตามกันตลอด แม้พักหลังเธอจะทิ้งช่วงงานแสดงไป และหันมาเอาดีด้านการเป็นนางแบบ รับงานโชว์ตัวล้างรถเป็นส่วนใหญ่